ฉันเห็นเศษเสี้ยวของปีศาจ แผ่ออกมาจากตัวของไอ้อ๊อฟ
แล้วแบบนี้เจ้าอ๊อฟจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย แค่นี้ก่อนนะ
ลุง จีนหายไปแล้วอะลุง ผมต้องทำยังไงดีอะลุง
อ๊อฟ นี่ไม่ใช่เวลาที่แกจะมานึกถึงเรื่องผีผู้หญิงนั่นนะ แกจำเรื่องปีศาจที่เคยสิงร่างแกตอนเป็นเด็กได้ไหม พลังบางส่วนของมันยังอยู่ในร่างแก ที่แกมองเห็นไอ้ผีต่างๆเนี่ย เพราะว่าไอ้เศษเสี้ยวปีศาจนั่น รวมทั้งไอ้ผีผู้หญิงตัวนั้นด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจีนนะลุง ผมไม่เข้าใจ
เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว มันก็ไม่สำคัญ ที่สำคัญก็คือ ตอนนี้แกต้องระวังตัว เพราะไอ้ปีศาจตัวนั้นน่ะมันต้องการกลับมาสิงร่างแกอีกครั้งและมันพร้อมทำลายทุกอย่างที่ขวางทางมัน กำไลของแม่แก ทำได้แค่ป้องกันปีศาจไม่เข้าใกล้แต่ทำลายปีศาจนั้นไม่ได้ แกกำลังตกอยู่ในอันตราย
ลุง ลุงมีเรื่องอะไรยังไม่บอกผมอีกไหมอะ?